สวัสดีครับผู้ชม FC ครับ มื้อนี้กะว่างเว้นจากหน้าที่การงานครับกะออกมาหาเลาะใส่หนูคือเก่าล่ะ ลองดูพี่น้อง ฮูนี่เป็นตามีโตครับ มีฮอยขุดฮอยใหม่ๆ อยู่ หมายเก่าครับ มาซ้ำครับ เอาวงเดือนลง อาจสิมีโตครับ พลาดครับมื้อนี้ ว่าได้เอาด้วงมานำ ฟ้าวๆ ครับมื้อนี้มาค่ำ เอา อื่นเช้าจะค่อยไปเบิ่งนำกันนะครับ สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง พยายามหนูกันครับ กับตรงนาข้าวสุกครับ ที่มีตัวออกบ่ หมายองมุนอีเล่บ่เนี่ย เมียง กลับผมเดี๋ยวนี้ เฮ้ย มีตัวอยู่ โอ้ย ผมย่านบ่เข้าอยู่พี่น้อง หมามันกวน เอา ยังมีตัวอยู่ครับ ตักใส่หมู่บ้าน 10 อันครับ โอ้ หนูใหญ่ตัวนี้แม่พี่น้อง เอา ได้แล้วครับ ตัวที่มันปีนด้วงผมนั่นแหละ ไปกันต่อพี่น้อง แล้วมันตัวเดียวกันนี่ โอ้ โอ้ โอ้ย อันนี้นิ่งครับพ่อ โอ้ย ขุดฮูทับไปต่างหาก มึง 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 มาไกลเลยวะ ขุดรูทับผมอีกต่างหาก เอา ไปทางพุ้นต่อครับพี่น้อง มื้อนี้ใส่บ่หลายครับ ใส่มื้อนี้ใส่ 10 หลังหนึ่งครับ ตอนเช้าก็ออกมาสูดโอโซนแต่เช้าครับ หมอก น้ำหอมดอกข้าวครับ หอมๆ ไปยามต่อครับบัดนี้ อีกหมายหนึ่งครับ ใส่ฝั่งนี้ไปสองอัน เป็นหนูท้องขาวหรือหนูพุก ข้าวกำลังสุกนะครับ บ่น่าจะเกินอาทิตย์นี้หรอก ซึ่งพายุก็สิเข้า เพิ่นก็สิเร่งเกี่ยวอยู่มั้งครับ เดี๋ยวๆ วงเดือนผม ใส่ละ ผมใส่ไปใส่ละมัน ผมใส่ไปใส่ อ๋อนี่เจอแล้ว มันจะมีหนูอะไรไหม โอ้ยนิ่งครับ <laughs> เอาดวงมัดลงแล้วครับตอนนี้ หมู่บ้านมันมาตกปลาซื่อๆเลย อ้อมพ่อหมองใส่หนูก็เลยใส่ ไม่ตีตีนผม อีกหลังนึง บ่มีหนูบ่เคยมีหนูครับ หนูมันดับแล้วบุ อันนี้ก็นิ่งครับ ไปทางพุ่นต่อครับวันนี้ คู่นี่มีห้อยมีหู้อยู่ครับ หู้เป็นหู้เก่าๆผมเปิดเบิ่งเมื่อวานรู้สึกว่ามันมี ดักใหญ่ขึ้นแล้ว ผมก็เลยหาเลาะเบิ่งก่อน ใส่เบ็ดหลังหนึ่งครับ ห้อยหนูมันกัดหญ้ากัดยังไง โอ้นิ่งครับพี่น้อง หนูมันอ่อนหู้ครับ หู้อยู่นี่อ่อนอยู่นี่ ใส่กันตัวอื่นมากครับ บ่กล้าย่างไปครับเมื่อวาน บ่ได้ใส่รองเท้ามา หกเกินไป ไปเบิ่งอีก ชุดหนึ่งครับ ครับ จุดสุดท้ายมันจะมีตัวไหม พี่น้องบ้านตายพี่น้อง ยังดีอยู่ปะล่ะอ๋อ ยังไม่ตายเลยครับ เรียบร้อยครับ แม่งดิ้นจนป้าหยาเละ หลังนี้ไม่เข้าครับ ตรงนี้ดิ้นอยู่ <laughs> ไม่ใช่การทรมานสัตว์นะครับ การหาอยู่หากินนะพี่น้องก็ทำใจนะครับต้อง เดี๋ยวผมขอปิดชีพก่อนนะครับผมบ่กล้าจับ สดๆ เก็บตังค์นี้ก่อน โอ้ย เดี๋ยวค่อยไปสรุปยอดกันนะครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยไปสรุปยอดนะครับ เดี๋ยวเข้าไปสรุปยอดกัน มาสรุปแต้มกันครับพี่น้องกับเช้านี้ครับ กับวงเดือน 10 อันครับ บางอันก็บ่ได้ถ่ายเบิ่งนะครับเด้อ ฟ้าวไปเฮ็ดงานครับ มันหมานครับ พอได้อยู่ได้กิน ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม อีสานพรานสปอร์ตครับ จากทางยูทูบ ช่องติ๊กต็อกกับอีสานพรานสปอร์ตครับ ฝากติดตามนะครับเด้อ ช่องยูทูบ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้นะครับ ขอบคุณครับ อีสานพรานสปอร์ต เบิ้มหน้าวังครับผม ขอบคุณครับพี่น้อง วิธีการเกี่ยวเหยื่อนะครับ เกี่ยวคางแล้วเอาปลายตีนมาใส่เบ็ดอีกรอบหนึ่งครับ แล้วเฮ็ดโตกาดเป็นผักบุ้งครับ มันก็ขาดเลย เวลาปลากัด เพิ่นจั่งค่อยสิขาดหลุดง่ายครับ เอา ผมจะไปตีไม้นี้นะครับพี่น้อง บ่มีคนถือกล้องให้ครับ นะ ออกฤทธิ์แล้วครับ เหยื่อเขียดจริงออกฤทธิ์แล้วครับ อึ๊บ อุ้ย มาแล้วครับ แต้มแรก โอ้ เบ็ดหยกนะครับ เอามาใส่ตีเบ็ด คันเบ็ดตีเหยื่อปลอมนะครับ สวยๆ งามครับ แต้มแรก เย็นนี้ครับ เปลี่ยนแนวใหม่ โอเคครับ ไปเบิ่งแต้มอื่นต่อ มาครับ ปลาค่อหามาได้ก็ต้มกินนี่แหละครับ หาอยู่หากินแบบบ้านๆ กับอีสานพรานสปอร์ตครับ ต้มปลาค่อใหญ่ ตกปลาได้ใหม่ๆ สดๆ ครับ ต้มสู่พี่น้องกินกันนะ มาเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวนำกันครับบัดนี้ ขอบคุณครับ ทุกหัวใจ ทุกการติดตามรับชมนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับ